สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาปั่นนากันวันนี้ สองคันเลยคูโบต้า L50 ตัวนี้เป็น SP นะครับ ตัวนู้นก็ L50 เหมือนกัน สองคนพ่อลูกช่วยกันปั่นนะครับ นี่ครับก็บริเวณนี้ครับชายต้นไม้ที่เห็นทั้งปีนะครับ โอ้ชายต้นไม้ นู่นแหละถึงต้นไม้นู่นนะครับที่กำลังปั่นเนี่ย ก็ประมาณสัก10 ไร่นะครับ230 ต่อไร่นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เกี่ยวยังไม่พออาทิตย์เลยปั่นทำต่อเลย ไม่สนโลกแล้ว เดี๋ยวขับดอกเบี้ยไม่ทัน ก็ไม่ถึงกับลมนะครับพอประมาณ เดี๋ยวเสร็จกระทงนี้แล้วก็เราไปดูกระทงซ้ายมือกันนะครับ ลุงเจ๊กเก็บชายคันแล้ว ยังใหม่อยู่นะครับคันนี้ ยังไม่ได้ลงท่อเลย บอกใช้เดิมๆไปก่อน ออกมายังไม่พอปีนะครับคันนี้ L50 ตัวนี้ เก็บชายคัน ลุงเจ๊กเก็บชายคัน ขาเรือเท่าแขนแล้วโอ้โหขยันจริงๆมนุษย์คนนี้ ปั่นได้โล3นะครับ เมื่อความพร้อมมาแล้วก็ ทำเลยนะครับ ไม่เลือกฤดูกาลแล้ว ทำกันทั้งปีนะครับแล้วแต่ใครจะสะดวก ช่วงนี้ลุงเจ๊กก็กำลังเก็บชายคันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกระทงหน้ากัน เริ่มข้ามกระทงใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม ดูสภาพพื้นนาแล้วก็ ไม่น่าหล่มนะ ยังไม่ได้ยินเสียงอื้ออึงเลย อาจจะมีหัวงานหน้าเรา นะครับตรงนี้ อาจจะมีนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกัน ช่วงนี้ก็กำลังจับงานอยู่ นี่ยังมาอยู่เลย ลมไหม ลมไหม ไม่ลมสบายสบาย โหบอกว่าไม่ลมสบายสบายก็จัดไป ดูบนพื้นไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่มี โหดๆ ให้ดูสวยๆงามๆมั่ง เดี๋ยวค่อยดูแบบทุลักทุเล ใจเย็นนำเสนอได้แน่ ลุงเจ๊กข้ามกระทงแล้วครับ ช่วยกันปั่นกระทงนี้ ลุงเจ๊กสงสัยจะสับเกียร์เป็นโล4แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ดูความเร็วมันน่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ยังใช้โล3อยู่ วันนี้ขออนุญาตไม่ลงนะครับ เอาอยู่บนคันนานี่แหละ เพราะว่าดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่ ให้ดูแบบสบายหูสบายตาบ้าง ลุงเจ๊กผ่ากลางแล้วครับ ก็มีสลับคะเข้ากันไปนะครับยากมั่งง่ายมั่ง ก็อยากจะนำเสนอแบบที่สบายหูสบายตามั่ง ไม่ต้องทุลักทุเล แหมใหม่ๆนี่เสียงนุ่มดีจังเลย ก็สบายๆนะครับพื้นนี้ ให้แกกินหมูมั่ง อ่ะเราก็ไปกัน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ